เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับเกม Roblox ใน map deadrail กันนะครับ มาวันนี้เราจะมา solo quest quest อะไรวะ ฆ่าเทสลาแล้วเอาเทสลาไปขาย นะ มาดูกันว่าคนตึงๆอย่างผมนี่มันจะเก่งขนาดไหนกันเชียว โอ้ยโคตรขี้โม้ <laughs> อย่างแรกก็ไปซื้อถ่านก่อนนะครับสามก้อนตึงๆไป โอเค ก็คลาสที่ผมเน้นก็เป็นคลาสหมาป่านะครับตึงๆไป ไป นั่งรถไฟยาวๆ ก็ถ้าเราเจอฟาร์มก็จะดีอย่างหนึ่งนะตรงที่เราสามารถทำ bug ได้นะใช้แค่เก้าอี้กับเกวียนแต่ว่าจะเจอก่อนหรือเปล่าเหมือนข้างหน้าจะเป็นคาร์บอยใช่ด้วย โอ้โชคดีจังโชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้ เฮ้ยทำไมม้าตายด้วยล่ะ เอาม้าไปเป็นเชื้อเพลิงก่อน ก็ม้าที่ใช้ได้มาไว้ตรงนี้ ไปต่อ เฮ้ย เจอหมู่บ้านกับ sheriff ว่ะ เจอคาร์บอยอีก ถ้าจะแย่ละ
Tic tac.
โอเค ห้า สามสี่สี่สี่ เราลองไปฟาร์มก่อนนะว่าเราจะเจอเกวียนหรือเปล่า เจอละโคตรง่าย นี่ก็ easy win แล้วมั้งเนี่ย เราก็ไม่ต้องใช้รถไฟแล้วครับเนี่ย เฮ้ย โอเคไปต่อ โอเคถึง checkpoint เรียบร้อย เฮ้ยมีคาร์บอยมาตายตรงนี้เนี่ย อุปกรณ์ทำ bug ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเกาะขายหรือเปล่า มันจะมีนะ อืมเกาะอะไร แวะหมอนิดนึง กันสมิธ กระสุนจำนวนมาก ซื้อซองเผื่อไปแล้วกัน โอเคได้เวลาทำบั๊ก นี่เพื่อนสอนไว้อยู่ ซื้อ นี่ได้ละ ไปไป ต่อไปหาเทสลา เอาเจออะไรปะเนี่ย โหโคตรเป็นใจ ลุย โอ้ยเรียบร้อยละ เดี๋ยวได้ปืนละ โอ้ยูนิคอร์นนี่หว่าแม่ดวงดียังวะ
แท็กโทรนะนะ
โอ้ยเจ็บ โอเค มีนะมีผู้ผู้ร่วมทางหนึ่งคน โอ้แต่มัน ยกน้ำหนักเว้ย ไปลุย มีหมอนี่หว่า เดี๋ยวกลับมา ชื้อ โอเค เหมาหมดเลยได้ไหม กี่ขวดกันตาย น้ำมันงูอีกสองอัน น้ำมันงูเยอะเออ เกาะไหล่ซ้าย นี่เกาะตัวด้วยเจ๋งดีนะ รู้สึก เป็นเป็นดวงเป็นดี มันเจ๋งจริงๆอ่ะซื้อหมวกไฟด้วย เอ โมโลท็อปเผื่อไว้ใช้ เก้าสิบหกนัดหกสิบนัดพออยู่แล้วล่ะ ไปทุกคนผมจะไม่แวะอะไรละผมจะไปสู่ ทะเลทรายซาฮารา นี่มี ของเพื่อนเราด้วยหนึ่งคน ไปเลย โอเคไม่ได้วนกลับมาทางเดิม โอ้ปราสาทแวมไพร์ เดี๋ยวขอลงจอดเอามาขายของก่อน กลัวว่า ตอนท้ายเกมไอ้ตัวนี้จะมีปัญหาทีหลัง เพราะมันถ่วงน้ำหนัก มุ่งหน้าสู่สี่หมื่นหรือห้าหมื่นวะ ไม่รู้ ไป ผมว่าถ้าเราจะแวะแบบว่า จุด end game ใช่ไหมยกสะพานนะต้องรออีกคืนหนึ่งก็คือคืนถัดไปเพราะ เราอาจจะไปถึงตอนเช้าเราจะมีปัญหาทีหลังนะ คิดว่า เดี๋ยวเราต้องหาทำอย่างอื่นรอ เนี่ยเดี๋ยวแวะเอาบ้านนี้ก่อนนั้นเอาแบงค์แดง จอด พี่โตไม่ตามมานะ โอ้ ตามมาอุ้ยแรงไป เหลือปืนอีกสิบสองนัด ไปสิบเก้านัดน่าจะเหลือเฟืออยู่ อันนั้นน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วผมว่า อ่า อาจจะเป็น checkpoint สุดท้ายหรือไม่เราก็ถึงเลย ถ้าถึงเลยเราก็ไปเปิดประตูได้เลยมั้ง เพราะน่าจะมืดพอดี ถ้าผมคำนวณเวลาถูก เราจะอ้อมไปข้างหลังสะพานแล้วก็ยิงในตัวข้างบนก่อนนะ
Two thousand years later.
ถึงแล้วมั้ง ถึงละ โอเค โอ้ยโอ้ย แผนคืออยู่ตรงนี้ ปุ๊บ ลง คิดว่าน่าจะมืดพอดีนะ พร้อม โอ้ย เนี่ย มาแล้ว อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยี่ยมร้อย โอเค ต่อไปเราต้องรีบทำบั๊กให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้ย เวน โอเค perfect ต่อไปก็รีบกลับไวให้สุด <laughs> ไวให้สุดนะครับ เราต้องทำเวลาทุกอย่างมีค่า ทุกวินาทีเออทุกวินาทีมีค่า ขับเคลื่อนด้วยความแค้น ถึงแล้วถึงแล้ว หา trading trading ฟื้บ ลง ขาย เย่ perfect เรียบร้อย quest เสร็จแล้วครับ เจ๋งจริง ต่อไปก็รอให้ชนะ เราเหลือเวลาประมาณ น่าจะหนึ่งนาทีกว่านะ ขับเกวียนเล่นไหม โอเค เรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ quest เก็บศพเทล่า กินนาทีไป สี่สิบเอ็ด นาทีนะ เดอะ ณ เวลาที่อัดก็เดี๋ยวผมตัดให้เหลือสั้นๆจะได้ดูง่ายๆ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมไปละ
กูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทกทะเททึกทัก ทึกทิกทักเทฮะทึงทึงทิ้งทิ้ง